เฮ้ย มึงล้างรถ มึงจะไปกรุงเทพเหรอ แม่ ชุดล้างรถเขาดีเนาะ มีทั้งฉีดน้ำ มีทั้งดูดฝุ่นในชุดเดียวเลย
เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย พลังดูดได้ถึง 10 kSPA เสียงเงียบ 83 เดซิเบล หัวดูดเนี่ยเปลี่ยนได้ 3 หัวนะครับ เหมาะกับการใช้งานทุกพื้นผิว ถังเก็บฝุ่นขนาด 0.6 ลิตร ทำความสะอาดถังเก็บฝุ่นได้ง่าย ปลดล็อกแค่ปุ่มเดียวนะครับ ไส้กรองเนี่ยสามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ ดักอนุภาคได้ 0.3 ไมครอนมากกว่า 99.97% สวิตช์ดันค้างเพื่อเปิดปิดนะครับ แล้วก็ดันขึ้นหนึ่งทีเพื่อลดหรือเพิ่มแรงดูดครับ ก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นที่หน้าตาดีแล้วก็คล่องตัว สามารถดูดฝุ่นได้อย่างใจต้องการเลยครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งในชุดนะครับ จะเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงไร้สาย ที่มาพร้อมกับถังเก็บน้ำผ้าพับเก็บได้ มีกระบอกฉีดโฟมล้างด้วยนะครับ ช่วยให้การล้างที่บ้านเนี่ยเทียบเท่ากับคาร์แคร์แพงๆเลย พลังดูดน้ำได้ถึง 3.8 ลิตรต่อนาทีนะครับ และสามารถฉีดได้แรง 20-50 บาร์ครับ หัวเปลี่ยนแบบปรับเปลี่ยนรูปแบบการฉีดน้ำได้ตามต้องการ 6 แบบ หัวกระจายละอองน้ำหรือหัวกระจายน้ำเม็ดใหญ่ครับ และยังมีหัวหมุน 360 องศานะครับ สามารถปรับเพื่อหมุนหัวฉีดเข้าพื้นที่แคบได้อย่างง่ายๆนะครับ ปรับความแรงของน้ำได้ 3 ระดับ ทั้งหมดเนี่ยมาในชุดเดียวนะครับ อุปกรณ์ครบ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 5,690 บาท ผมว่าคุ้มเลยครับ แนะนำนะครับ ซื้อพัดลมเทอร์โบเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ แจ่มเลย
เดี๋ยวมันไปกรุงเทพเมื่อไหร่ เสร็จกูแน่ เป็นไง ของดีไม่ต้องพูดเยอะ ใต้ต้นฉำฉาเลยครับผม